เมียจะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงป๊อก ไม่ได้พาเลาะนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะมายั่วน้ำลายท่านผู้ชมนะครับ พอดีไปพม่ามานะครับไปเมืองย่างกุ้งก็เลยได้กุ้งย่างมา1 กิโลนะครับ <laughs> ไปไกลนะครับ นี่แหละแถวๆอ้อมแอมแถวๆนี้ รู้จักไหมครับ <laughs> ก็ หอยนี่ก็มาจากลุ่มน้ำอเมซอนนะครับ <laughs> โอ้ยไปตึกแหสนอกว่าเดี๋ยวมาซ้ำนี่พี่น้อง ไม่เคยมานปันใดหรอก มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากิน ย่างกุ้งเอ้ยกุ้งย่างน้ำกันเด้อครับ แซ่บเหลือหลายรับรอง ฝีมือลุงป๊อกเนี่ยบ่ธรรมดาครับ นะบางคนก็เห็นกลืนน้ำลายเอือกเอือกอยู่เพิ่นอยากกินน้ำซั่นเด้อล่ะ <laughs> แม่นบ่ มาเด้อแต่สิว่าบ่ชวน ลุงป๊อกก็สิกินแต่หัวนี่แหละ <laughs> ส่วนตัวก็สิดึกทิ่มดอก <laughs> กินบ่เป็น แม่นบ่ ซั่นดอกว่า <laughs> ครับเรามาลงมือกันเลยนะครับ เดี๋ยวลุงป๊อกขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงป๊อกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับปุ้นปุน